สวัสดีครับผมว่าไอ้สามเหลี่ยมออโต้นะครับมีคนถามเยอะนะครับว่ามีเก๋งผ่อน 3,000 ต่อสัญญามาไหมนี่เลยครับผมจัดให้นะครับกับ Ford Fiesta คันนี้นะครับแต่เงื่อนไขนี้ต้องโทรหาผม10 สายแรกเท่านั้นนะครับที่เบอร์ 097-939-3944 นะครับนะอย่าลืมแคปวิดีโอไว้นี้ไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับนะและอย่าลืมเงื่อนไขนี้โทรหา10 สายแรกแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับแล้วก็แคปหลักฐานมาอ่ะคันนี้นะครับไม่พูดเยอะครับพี่ราคาออกใหม่ราคาที่ 699,000 บาทเท่านั้นน่ะสมัยนั้นน่ะโคตรบูมนะรุ่นนี้นะครับขายดีเทน้ำเทท่าเทกระจาดกันเลยทีเดียวนะแต่วันนี้ผมมาตั้งราคาขายเพียง 209,000 บาทนะครับราคานี้ไม่รวมโปรไม่รวมแวตนะครับคุณลูกค้านะรถคันนี้นะครับถ้าจะซื้อผ่อนนะครับออกใหม่ป้ายแดงอยู่แล้วนะครับต้องดาวเกือบแสนผ่อนเกือบหมื่นแน่นอนแต่วันนี้ผมให้คุณลูกค้าใช้เงินดาวแค่ 10,000 บาทผ่อนอยู่ที่ 3,000 ต่อสัญญาเป็น4 งวด 4,000 กว่าบาท42 งวดนะครับนะมีคนหลายคนบอกโอ้โห 209,000 นะครับเพื่อนมาดูเลยนี่บางเจ้าขาย160,000 150,000นะครับก็เหมือนที่บอกนะครับพี่ถ้าพี่ไปดูแล้วเขาการันตีเหมือนผมนะครับว่าขับไปแล้วไม่มีปัญหานะถ้ามีปัญหาเขากล้าดูแลให้พี่เหมือนผมว่าดูแลถึงที่ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับในเรื่องของเหตุฉุกเฉินแล้วเครื่องเกียร์3 เดือน5,000 โลถ้าเขาดูแลเหมือนผมเลยแล้วราคาเท่าผมที่ซื้อที่นู่นได้ครับนะก็คุ้มเหมือนกันนะครับหรือถ้าเขากล้าการันตีนะครับว่าซื้อไปแล้วรถไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่ถ้าเขากล้าการันตีแล้วเขาถูกกว่านะครับตัดสินใจซื้อที่นั่นเลยและอย่างสุดท้ายนะครับเงื่อนไขนะครับของผมก็ใช้แค่10,000ผ่อนเท่านี้เลยนะครับอย่าลืมนะมันมีทั้งดอกเบี้ยทั้งอะไรที่แตกต่างกันนะครับของผมนะครับดอกเบี้ยถูกที่สุดก็คือ 0% ตลอดสัญญานะครับแต่ก็จะมีเงื่อนไขของมันนะครับนะโอเคนะครับแต่ถ้าแบบว่าฟรีดาวน์ด้วยแล้วก็ดอกเบี้ยถูกสุดของผมอยู่ที่ 2.69 นะครับชนมือหนึ่งกันเลยทีเดียวอ่ะนะครับเรามาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันบ้างรถคันนี้อาจจะแบบว่าทำไมมันเป็นรอยนู่นนี่นั่นนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยให้เห็นความเรียวของมันนะครับคุณลูกค้าอ่ะนี่ครับเป็นไงเดี๋ยววับนี่ครับ ไม่ล้างอ่ะนะครับนะบอกเลยครับแต่ตอนที่ลูกค้ารับรถไปนะครับสภาพต้องเหมือนคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูซิตี้คันนี้หน่อยนะครับต้องสวยอย่างนี้นะ ต้องสวยอย่างนี้นะครับนะอ่ะคันนี้นะครับก็เหมือนที่บอกนะเครื่องเกียร์รับประกันให้นะครับผมนะ3 เดือน 5,000 โลนะครับแต่ถ้าเหตุฉุกเฉิน1 ปีพี่ขับไปปุ๊บแบตหมดผมมีเจ้าที่ไปดูแลให้ฟรีนะครับยางแตกมีเจ้าที่ไปดูแลให้ฟรีน้ำมันหมดลืมเติมนะครับก็ไปเติมน้ำมันให้ฟรีนะครับรถพังเราไปบริการดูแลถึงที่ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราต้องมีการนอนค้างโรงแรมเราจ่ายค่าโรงแรมให้ด้วยเป็นไงใจมันต้องมาพี่ซื้อรถนะครับตัวนี้แม็กนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับนะสวยๆนะคันนี้นะครับคันนี้ถ้าไปลงแม็กมาอยู่ยิ่งสวยกว่านี้อีกนะครับผมนะแม็กตัวนี้นะครับโอ้โหสวยนะจากโรงงานขอบ 16 ด้วยนะครับตัวนี้เนาะกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวรู้ๆกันอยู่นะครับพี่สำหรับตัวนี้ กิฟเอากุญแจหน่อย นะครับผมอันนี้สวยๆนะแล้วรถคันนี้นะครับตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่ต้องใช้ในขนของแน่นอนเพราะนี่เลยครับตัวข้างหลังเลยนะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมนี่ นะครับเปิดหลังเปิดท้ายได้พี่โอ้โหรถใช้เงินของรถ10,000ผ่อน 3,000 กว่าบาทได้ขนาดนี้จะคิดอะไรอยู่ครับแต่มันคุ้มนะเพราะว่าจากมือหนึ่งอ่ะราคา699นะหรือ209ก็ประหยัดเกือบ500,000นะครับนี่แหละครับคือเสน่ห์ของรถมือสองพับเบาะได้นะเบาะกว้างด้วยครับคุณลูกค้านี่เบาะอย่างกว้างเลยนะครับ เบาะอย่างสวยอย่างกว้างนะจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วเรามาดูในเรื่องของผู้โดยสารตอนท้ายครับนี่ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับผม โอเคนะครับถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่อึดอัดนะพื้นที่ช่องว่างของขาค่อนข้างเหลือเยอะอยู่นะคุณลูกค้าแล้วก็ส่วนบนหัวนะครับนะที่ลุงก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะครับ นี่ครับ ของผมสูงประมาณ170กว่านะครับก็ถือว่ายังเหลือเยอะอยู่นะตรงนี้นะครับแล้วก็นั่งสบายด้วย โอเคไปดูในร่างของฝั่งคนขับกันบ้างครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าข้างหลังก็นั่งสะดวกสบายนะครับลดราคาแค่นี้ผ่อนเท่านี้นะครับนะบอกเลยว่าแค่นี้ตอบโจทย์แล้วนะครับถ้าใครสนใจจองรีบด่วนนะครับถ้าจองช้าหมดนะครับมันเหลือคันสุดท้ายเท่านั้นนะครับแล้วคันนี้ไม่หลักหมื่นนะยังไม่ถึงแสนนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ นะครับนี่ครับผม นี่ครับ ไฟไม่มีโชว์นะครับยกเว้นน้ำมันหมดแค่นั้นเองนะพี่นะอ่ะตัวนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะอยู่แล้วครับคุณลูกค้านะครับผมวัสดุภายในครับก็จะตกแต่งเป็นสีโทนเข้มนะครับแต่ก็มีลูกเล่นในการเอาสีเทาเข้มมาใส่ด้วยกับเทาเข้มเทาอ่อนนะรถคันนี้จะไม่ได้เน้นสีดำนะครับเนาะจะเป็นสีประมาณนี้มากกว่านะครับผมแต่หัวเกียร์นี้ก็คือรูปเล่นมีโครเมียมแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะครับจับก็รู้สึกดีระดับหนึ่งนะครับผมนะโอเค เป็นไงบ้างครับกับ Ford Fiesta ตามคำเรียกร้องผ่อน 3,000 ต่อสัญญานะครับแต่คันนี้ใช้เงินออกรถ10,000นะนะครับถ้าสนใจคันนี้ติดต่อผมด่วนนะครับที่เบอร์ 097-939-394 นะครับจากราคา 290,000 บาทเหลือเพียง 209,000 บาทแค่นั้นเองนะครับเลือกคุณภาพเลือกคุณค่าเลือกผมครับป๊อกไอสามเหลี่ยมออโต้และอย่าลืมนะครับรถสามเหลี่ยมออโต้สวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับเพราะเราบริการทั่วประเทศไทยเลยฟรีด้วยขอบคุณครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ